ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำ ความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่ข้างๆกัน อยู่ในชีวิตเธอ ฉันมีความหมายเหลือเกิน ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
ผู้อำนวยการอภิญญาสว่างศรี ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลสมเด็จพระวันรัต เกิดเมื่อวันที่ 2 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2507 ณ บ้านดอนยายหอม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เป็นบุตรสาวคนโตของคุณพ่อไทยบุญสม และคุณแม่สำอางบุญสม สมรสกับคุณครูอุทัยสว่างศรี ข้าราชการครูโรงเรียนสามชุกรัตนโภคาราม และมีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคน ประวัติด้านการศึกษา เริ่มเข้าเรียนชั้นเตรียมอนุบาลที่โรงเรียนวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเงินอุปถัมภ์ จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 และเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนราชินีบูรณะ จังหวัดนครปฐม ในปีพุทธศักราช 2525 ได้สอบเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ ด้วยโควตานักเรียนที่มีผลการเรียนไม่ต่ำกว่า 2.50 และได้เข้าศึกษาต่อจนกระทั่งจบการศึกษาในระดับปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ในปีพุทธศักราช 2560 ประวัติด้านการทำงาน วันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2530 ถึง 2537 บรรจุเข้ารับราชการครู อาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 โรงเรียนบ้านเจ้าเณร อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี พุทธศักราช 2537 ถึง 2539 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง ระดับ 5 โรงเรียนวัดท่าน้ำตื้น อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี พุทธศักราช 2539 ถึง 2540 สอบเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี พุทธศักราช 2540 ถึง 2542 สอบเลื่อนตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่ ไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านหนองเข้ อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี พุทธศักราช 2542 ถึง 2548 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี และทำผลงานเป็นวิทยฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 พุทธศักราช 2549 ถึง 2550 ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนา อำเภอเดิมบางนางบวช สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุพรรณบุรี พุทธศักราช 2550 ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนไร่ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเวลา 12 ปี และในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2562 ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสมเด็จพระวรรณรัตน์ จนเกษียณอายุราชการ หลักการทำงาน ระลึกเสมอว่า ทำดีแม้ไม่มีใครเห็น แต่เทวดาฟ้าดินรับรู้ เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ทำดีไม่มีวันเหนื่อย และทำงานในหน้าที่ให้ดีที่สุด โดยยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก มีความซื่อสัตย์ สุจริต และกตัญญูต่อแผ่นดิน ไม่ทำงานเกินหน้าที่ แต่ทำหน้าที่ให้เกินร้อย คุณครูส้มแก้ว พลเสน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลสมเด็จพระวรรณรัตน์ เกิดเมื่อวันที่ 30 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2507 ณ บ้านกระเสียว อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นบุตรสาวคนโตของคุณพ่อทองใบ วารีนิน และคุณแม่ส้มซ่า วารีนิน สมรสกับนายเสมอ พลเสน ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาในระดับประถมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนวัดกระเสียว อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนวัดโคกหม้อ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี จบการศึกษาชั้นมศ.3 โรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัย อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ปีพุทธศักราช 2523 ถึง 2525 เข้าศึกษาต่อหลักสูตรประกาศนียบัตรทางการศึกษาชั้นสูง ที่วิทยาลัยครูกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ในปีพุทธศักราช 2527 ถึง 2529 เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และในปีพุทธศักราช 2554 จบการศึกษาสูงสุดในระดับปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติด้านการทำงาน วันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2525 บรรจุเข้ารับราชการครูที่โรงเรียนบ้านมาบพยอม อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี พุทธศักราช 2529 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนวัดท่ามะกรูด อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี และในปีพุทธศักราช 2543 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนอนุบาลสมเด็จพระวรรณรัตน์ จนเกษียณอายุราชการ คุณครูพิชชาธินีขันสำริด ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลสมเด็จพระวรรณรัตน์ เกิดเมื่อวันที่ 7 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2507 ณ บ้านกระเสียว อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี สมรสกับนายสุวรรณ ขันสำริด มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2517 จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนวัดกระเสียว อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี พุทธศักราช 2520 จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนวัดโคกหม้อ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี พุทธศักราช 2525 จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษา ที่โรงเรียนสามชุกรัตนโภคาราม อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี พุทธศักราช 2527 จบการศึกษาประกาศนียบัตรชั้นสูง ที่วิทยาลัยครูกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และในปีพุทธศักราช 2531 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี เอกประถมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติด้านการทำงาน วันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 บรรจุเข้ารับราชการครูที่โรงเรียนปลาปากน้อย อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม พุทธศักราช 2535 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านหนองอิงพิง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี พุทธศักราช 2551 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านสระบัวก่ำ อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี และในปีพุทธศักราช 2557 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนอนุบาลสมเด็จพระวรรณรัตน์ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี จนเกษียณอายุราชการ
แรงบันดาลใจของผอ.นะคะ ในการที่มาเป็นครูเนี่ย ก็คือ พ่อค่ะ พ่อเป็นครู แล้วก็ สอนเราด้วย สอนน้องด้วย เราเห็นพ่อทำงานมาตลอดนะคะ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็เวลาใส่เครื่องแบบติดบังนะ มีความรู้สึกว่าโก้มากเลย อยากเป็นครูเหมือนพ่อค่ะ ก็เลยมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็นครูให้ได้ แล้วก็ ใครๆก็บอกว่าเป็นครูเนี่ยเป็นยากเนาะ จริงค่ะยากจริงผอ.สอบมา3 ครั้ง4 ครั้ง หลายครั้งกว่าจะสอบได้ เพราะฉะนั้นก็จึงได้พูดกับน้องๆได้นะคะว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นี่เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจว่าอาชีพนี้ใครถามก็ตอบตลอดนะคะว่าต้องเป็นครูให้ได้ค่ะ
คิดว่าอาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพที่ดี ที่สุด สำหรับตัวเรา ที่เราได้เลือกนะคะ และก็ดีจริงๆเมื่อเข้ามาเป็นครูแล้ว ก็ดีอย่างที่เราตั้งใจไว้นะคะ
ตั้งแต่เด็กนะคะพ่อแม่ก็จะบอกว่าโตขึ้นเป็นครูนะลูกนะ คราวนี้พอไปเรียนนะคุณครูก็ถามว่า โตขึ้นจะมีอาชีพอะไรเราก็ตอบว่าเป็นครูนะ คราวนี้เพื่อนๆซึ่งสมัยนั้นนะไม่ชอบอาชีพครูก็จะหัวเราะเยาะว่าเป็นครูบ้านนอกเหรอเราก็รู้สึกว่าอายๆเหมือนกันหวั่นไหวไม่กล้าบอกใครนะคะเสร็จแล้วพอเรียนมัธยมปลายก็มีโควต้ามาก็เลย สมัครเรียนไปเรียนราชภัฏ ไปเรียนราชภัฏเสร็จเรียนจบก็ไปเป็นจุครูซึ่งขณะนั้นนะอายุ19 ปีเริ่มเป็นครูนะคะเสร็จแล้วก็ได้เจอเด็กๆนะเด็กๆไปบรรจุทางภาคอีสานนะเด็กๆเนี่ยน่ารักแล้วเขาก็แบบ เชื่อมั่นในตัวครูมากเลยนะไม่ว่าครูจะพูดอะไรนี่จะเชื่อฟังตลอดเวลาก็รู้สึกว่า เรานี่รักอาชีพครูนะครูนี่แหละเป็นอาชีพที่เหมาะกับเราที่สุด
ก็ 37 ปีนะคะในอายุราชการก็มีเหตุการณ์ประทับใจเยอะแยะมากมายนะคะแต่ที่ประทับใจมากที่สุดเลยก็คือ สอบเป็นผู้บริหารได้ ไม่ได้อยู่ในเป้าหมายของชีวิตค่ะชีวิตก็คืออยากจะเป็นครูอย่างเดียวแหละแต่ก็ สอบเป็นผู้บริหารได้มาแล้วก็อยู่ได้จนกระทั่งครบอายุเกษียณอายุราชการ ชมตัวเองว่าเก่งที่อดทนเก่งที่สามารถพัฒนาตนพัฒนางานพัฒนาครูแล้วก็พัฒนาเด็กได้จนเป็นที่ยอมรับอ่ะ อันนี้ก็เป็นความประทับใจในชีวิตของการเป็นข้าราชการค่ะ
ประทับใจเรื่องนะคะได้ฝึกเด็กนักเรียน เด็กชั้นโตป.5 ป.6 นะคะ ฝึกให้เขาได้ทำกิจกรรมเป็นสวนเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงมีปลูกกล้วยนะคะต้นกล้วยปลูกผักต่างๆให้เด็กได้ไปขายได้ทำได้ลงมือทำก็ต้องสอนขั้นตอนต้องรอดูเฝ้าเขาทุกอย่างนะกลัวเขาจะโดน ได้รับบาดเจ็บนะคะก็พยายามจนฝึก หลายต่อหลายครั้งหลายปีต่อมาจนกระทั่งว่า เรามีสวนกล้วยในโรงเรียนก็นำพานักเรียนทอดกล้วยแขกนะคะทอดกล้วยแขก มีอะไรก็เอากล้วยแขกมาเลี้ยงนักเรียนนะคะก็ช่วยกันทำกินกันเป็นที่สนุกสนานแต่ที่ประทับใจก็คือได้ไปโชว์ ให้ไปสำนักงานเขตก็พาไปทำเลี้ยงกันปรากฏเจ้า เด็กป.6 คนหนึ่งเจ้าพอเพียงเนี่ยเขาก็เราก็จะกลับเร่งกลับแต่เขาก็เป็นคนปีนรั้วน่ะเอากระทะลงมาเพื่อจะต้องเดินทางกลับคือจะออกมาข้างหน้ามันก็ติดอันนั้นเป็นความประทับใจว่าเจ้าพอเพียงเป็นเด็กที่เกเรมากแต่เขากลับทำตัวคือมาเมื่อเข้ากิจกรรมกับพวกเรานะเขาก็เป็นเด็กดี ได้เปลี่ยนนิสัยเขานะคะทำให้เขาเป็นคนดีได้ทำและได้ไปฝึกในที่ต่างๆตามวัดต่างๆตามโรงเรียนที่เราได้ไปนะคะเป็นการกุศลไปด้วยนะได้ฝึกตรงนี้ก็คือความประทับใจในความเป็นครู นะคะได้ฝึกตรงนี้นะคะ
เหตุการณ์ประทับใจนะคะที่คิดว่ามันจำได้จนบัดนี้ก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่จะต้องย้ายโรงเรียนแล้วกลับมาที่สุพรรณบุรีนะคะช่วงนั้นนะก็มีการพิธีบายศรีผูกแขนนะคะผูกแขนเสร็จแล้วก็ มีรถมารับรอที่จะออกกลับมาที่สุพรรณบุรีนะคะขณะที่ขึ้นรถขับมาเนี่ยนะคะ ลูกศิษย์นะกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็วิ่งตามค่ะวิ่งตามรถมาตลอดเลยแล้วก็ร้องไห้นะคะวิ่งมาส่งจนถึงประตูโรงเรียนนะเราก็ร้องไห้ไปด้วยนะตอนนั้นคือรู้สึกว่าใจหายมากเลยนะคะ
ก็ผอ.ทำงานเนี่ยผอ.ยึดความดีเป็นที่ตั้งนะคะ ยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง เป็นครูตอนเป็นครูก็ยึดเด็กนักเรียนเป็นที่ตั้งเป็นผอ.ก็ยึด นักเรียนยึดครูยึดโรงเรียนเป็นที่ตั้งเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักผอ.จะพูดเสมอมานะคะแล้วก็ การทำความดีนะคะ ทำไปเถอะค่ะ วันนี้ยังไม่ได้รับผลดีตอบแทนเอ๊ะทำไปแล้วใครจะเห็น ฟ้าดินเทวดาเห็นค่ะสักวันหนึ่งผลดีจะตอบแทนแล้วก็เราก็จะภาคภูมิใจในชีวิตของการเป็นข้าราชการที่ดีค่ะ
เด็กๆเนาะ ก็ขอให้ตั้งใจเรียนให้ฝึกฝนตนเองให้เรียนแล้วก็รู้ ด้วยตนเองให้มากที่สุดถ้าเรียนรู้ด้วยตนเองก็สามารถจะ มี เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตเพื่อประเทศชาติของเรา นะคะในวันข้างหน้านำพาประเทศไทยให้อยู่รอดตลอดไป ให้ ได้ลงมือทำให้นักเรียนเนี่ยลงมือทำคิดเองทำเองทำให้เป็น นะคะและเราก็จะเป็นคนเก่งนะเป็นคนที่เก่ง นะคะ ส่วนคุณครูก็ขอฝาก เยาวชนเนาะไว้กับคุณครูที่อยู่ข้างหลัง เชื่อว่าคุณครูก็เชื่อว่าคนรุ่นหลังเนี่ยนำพาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าและอยู่รอดตลอดไปนะคะ
ข้อคิดก็คือคิดว่าทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรเนี่ยเมื่อเราทำดีที่สุดแล้วเนี่ยก็จะยอมรับผลอันนั้น
ผอ.เป็นคนใจดีค่ะ เป็นคนดูน่าเกรงขาม เวลาพูดก็จะแบบว่า เด็กก็จะตั้งใจฟัง ขอให้มีอายุยืนยาว ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ทุกเดือนนะครับเขาก็จะแจกกล้วยแขกนะครับผมก็กินทุกเดือนเลยนะครับ แล้วก็บางทีก็ มันทอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็ใจดีมากๆครับ บางทีก็ดูผมหน่อยหนึ่งครับผมทำตัวไม่ดี
ผอ.เป็นคนที่เข้มแข็งหนักแน่นมีพลังมี power มากเลยค่ะผอ.เป็นคนใจดีค่ะผอ.เป็นคนตรงๆ ถ้าเด็กดื้อผอ.ก็จะพูดแล้วก็สอนตักเตือนให้เด็ก ดีค่ะผอ.เป็นคนที่ ช่วยเข้ามาพัฒนาโรงเรียนให้โรงเรียนดีขึ้นมากๆเลยค่ะ จากแต่ก่อน หลังจากเกษียณ ขอให้ผอ.สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครูวิชาเป็นคนที่สอนดี แล้วเป็นครูใส่ชั้นป.3 เขาจะเกษียณแล้ว ขออวยพรให้ครูวิชามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ ครูพิชา รวย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัว ครับ
ครูพิชาเป็นคนใจดีและสอนดีด้วยค่ะ วันนี้ หนูขออวยพรให้ครูพิชาว่า ขอให้ครูพิชามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และขอให้ครูพิชาร่ำรวยมีเงินทองเยอะๆขอบคุณค่ะ
ขอให้ผอ.แข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ผอ.เป็นคนจิตใจดี เป็นกันเองกับเด็กๆ ขอให้ผอ.มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีความสุขไปนานๆ และแวะมาหาพวกเราบ่อยๆ ขอบคุณค่ะ
ครูส้มแก้วเป็นคนใจดีค่ะ ชอบนำอาหารมาแจกพวกหนู เช่น กล้วยทอด มันทอด หรือส้มตำค่ะ ถึงครูส้มแก้วจะดุจะว่า แต่ก็ดุจะว่าด้วยความหวังดีค่ะ หนูอยากให้ครูส้มแก้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้ครูส้มแก้วประสบความสำเร็จ หรืออยากให้ครูส้มแก้วมาทำอาหารให้หนูกินทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน